วันนี้ค่ะก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยงานที่สำคัญนะคะ เตรียมเรื่องการท่องเที่ยวต่อ เพราะว่าจริงที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นได้ว่ามีข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวมาที่ท่านผบ.ช่วยดูอยู่ว่าที่โดนจับตัวอะไรของจีนอะไรนั่นนะคะก็เลยมาเรียกมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีข่าวถูกปล่อยข่าว ที่ข่าวไม่จริงนะคะ โดยใช้ทั้ง I.O. แล้วก็ใช้ทั้งข้อมูลข่าวสารที่ไม่จริงเกี่ยวกับเมืองไทยเยอะ ตอนแรกๆก็มีในเรื่องของอะไรนะเข้ามาเมืองไทยจะถูกลักพาตัวจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่อง concern ใหญ่ของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ทางตำรวจด้วย เพราะฉะนั้นก็มาคุยกัน แล้วก็หาทางออกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมเรื่องความมั่นคงให้เต็มที่นะคะว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศเราแล้วเนี่ยจะปลอดภัยนะคะทางตำรวจท่องเที่ยวเองทั้งใครก็ดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือว่าจริงแล้วในเรื่องที่ เรามีในเรื่องของ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามา จริงแล้วก็ยังไม่ได้กระทบ นะคะ ถึงวันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวยังไม่กระทบ แต่ มีในเรื่องของการปล่อยข่าวออกไปที่ว่า คนที่ยังไม่เคยมาเมืองไทยเลย นักท่องเที่ยวยังไม่เคยมาเมืองไทย มีการ cancel trip ไปว่าเขาไม่เคยมาเขาก็เลยยกเลิกไปก่อน แต่จริงๆแล้วคนที่เคยมาอยู่แล้ว หรือมาทุกๆปีก็ไม่หายไปนะคะ อันนี้เราก็เลยชี้จุดกันว่าเราต้อง communicate กับใครต้องสื่อสารกับใครว่านักท่องเที่ยวกลุ่มไหนที่รู้สึกถึงผลกระทบนี้นะคะ ซึ่งทาง